สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Back to Then วันนี้ผมชื่อวิชัย อยากพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่เดือนมกราคม ปี 1982 ไปยังวันหนึ่งที่ผมไม่เคยลืม วันที่ได้บินจากกรุงเทพฯ ไปดูคอนเสิร์ตของเติ้งลี่จิน Teresa Teng ที่ฮ่องกง ถ้าย้อนกลับไปในยุคต้นทศวรรษ 1980 โลกไม่ได้หมุนเร็วแบบทุกวันนี้ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต คนยังจำเสียงเพลงได้ทีละเพลงจากเทปคาสเซ็ต จำหน้าศิลปินจากโปสเตอร์กระดาษที่ติดตามร้านเทปเพลงหน้าซอย และจำความรู้สึกจากการรอคอยทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงจากวิทยุตั้งโต๊ะ ผมเป็นลูกครึ่งไทยจีน เติบโตมาในย่านเยาวราช พ่อทำธุรกิจค้าขาย แม่ช่วยงานร้าน บ้านเรามีวิทยุเนชั่นแนลตั้งโต๊ะตัวใหญ่สีน้ำตาลไม้สักที่เปิดทิ้งไว้ตลอดวัน เพลงจีนไหลออกมาเรื่อยๆ จากคลื่นแม็กซิม และในบรรดาเสียงนักร้องมากมาย มีเสียงหนึ่งที่ทำให้ทุกคนในบ้านหยุดทำอะไรที่กำลังทำอยู่ นั่นคือเสียงของเติ้งลี่จิน ชื่อของเธอไม่ได้ดังแบบตะโกน ไม่ได้มีแฟนคลับกรีดร้องวิ่งไล่ตามแบบดาราสมัยนี้ แต่มันค่อยๆ แทรกซึมอยู่ในชีวิตผู้คน เหมือนกลิ่นธูปจากศาลเจ้า เหมือนไอน้ำชาร้อนๆ ยามเช้า หรือแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ ที่ไม่เคยรีดร้อน เพลงของเธอไม่ได้เป็นแค่เพลง มันเป็นความทรงจำ เป็นปลายทางของคนที่คิดถึงบ้าน เป็นเสียงที่เชื่อมคนจีนทั่วเอเชียให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว เช้าวันนั้น วันเสาร์ที่ 9 มกราคม ปี พ.ศ. 2522 ผมตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5 ท่ามกลางความมืดและเสียงไก่ขันไกลๆ ผมอายุ 28 ปี ทำงานเป็นพนักงานธนาคารแบงคอกแบงก์สาขาเยาวราช เก็บเงินมา 8 เดือนเพื่อวันนี้ เพื่อบัตรเครื่องบิน เพื่อบัตรคอนเสิร์ต เพื่อได้ไปเห็นเธอสักครั้งในชีวิต ผมเปิดตู้เสื้อผ้าไม้สักที่พ่อทำให้ หยิบเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวตัวที่ดีที่สุด รีดจนเรียบเนียน กางเกงผ้าสลับสีน้ำเงินเข้มที่แม่เย็บชายให้เรียบร้อย กระเป๋าสะพายผ้าครีมสีกากีที่ซื้อจากร้านในตลาดสำเพ็ง ใส่หนังสือผ่านแดน บัตรคอนเสิร์ต กระเป๋าสตางค์ที่มีรูปครอบครัว และกล้องฟิล์มโอลิมปัสทริป 35 ที่ยืมเพื่อนมา พร้อมฟิล์มโกดักโกสามม้วน แม่ตื่นมาทำข้าวต้มให้ก่อนออกเดินทาง ควันลอยขึ้นจากหม้อดิน กลิ่นข้าวต้มปลาผสมกลิ่นขิงอับอวนไปทั้งบ้าน แม่ไม่ค่อยพูดมาก แต่ตักใส่ชามให้เต็มๆ แล้วพูดเบาๆด้วยภาษาแต้จิ๋ว กินให้อิ่มนะลูก เดินทางไกล น้องสาวชื่อหนิง อายุ 16 ตื่นขึ้นมาส่ง ผมรู้ว่าเธออิจฉา เพราะเธอก็ชอบฟังเพลงเติ้งลี่จินเหมือนกัน พี่วิชัย ถ่ายรูปมาให้ดูนะ ถ่ายเยอะๆ เธอยื่นฟิล์มฟูจิอีก2ม้วนที่ซื้อมาจากร้านเก่งกล้อง แล้วต้องเล่าให้ฟังด้วยนะ ทุกอย่าง เธอใส่ชุดอะไร ร้องเพลงอะไร เวลา6 โมงเช้าผมออกจากบ้าน ท้องฟ้ายังไม่สว่างสนิท ถนนเยาวราชเงียบ มีแต่เสียงรถสามล้อเครื่องวิ่งผ่านไปมา เสียงประตูม้วนร้านค้าที่เริ่มเปิด และเสียงคนกวาดถนน ผมเดินไปจุดจอดรถเมล์หน้าวัดมังกร รอสาย 29 สีแดงครีมที่จะไปสนามบินดอนเมือง คนรอรถไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นคนไปทำงาน ผู้หญิงห่มผ้าถุงสีเขียว ผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว ทุกคนถือกระเป๋าสานหรือกระเป๋าหนัง ไม่มีกระเป๋าล้อลากแบบทุกวันนี้ รถเมล์มาถึงตอน6:30คันสีแดงครีม มีคนไม่มาก ผมนั่งริมหน้าต่าง ค่ารถ3 บาท มองดูกรุงเทพยามเช้าผ่านไปทีละซอย บ้านเรือนสองชั้นไม้เก่าทาสีซีด ป้ายร้านที่เขียนด้วยมือ ร้านชำ ร้านตัดผม ร้านเทพเพลง คนขายของเช้าเริ่มตั้งแผง ปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ ขนมจีน รถจักรยานวิ่งไปมา รถสกายเลนสีฟ้า รถแท็กซี่ฮอนด้าสีแดง ทุกอย่างช้า สงบ ไม่เร่งรีบ รถเมล์วิ่งผ่านสะพานผ่านฟ้า ผ่านสะพานพระราม6ผ่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผ่านถนนพหลโยธิน เห็นป้ายโฆษณา ดูหนังเฮงลูกเดียว ติดอยู่ริมถนน หนังฮิตของแซมฮุยกับคาวคาวที่ฮ่องกง ตอนนี้มาฉายในไทยแล้ว สนามบินดอนเมือง จุดเริ่มต้น ถึงสนามบินดอนเมืองตอนเช้า7:30สนามบินในยุคนั้นไม่ได้ใหญ่โตอลังการแบบทุกวันนี้ อาคารผู้โดยสารเป็นตึกสีขาวเตี้ยสองชั้น มีพัดลมเพดานหมุนช้าๆแทนแอร์ หน้าต่างกระจกบานใหญ่มองเห็นเครื่องบินจอดเรียงกัน ท้องฟ้าสีส้มอ่อนยามเช้า ผู้คนแต่งตัวเป็นทางการทั้งนั้น ผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว ผูกเนคไท บางคนใส่สูทสีเทา สีน้ำเงิน ผู้หญิงใส่ชุดไทยหรือชุดกระโปรงยาวสุภาพ ทุกคนถือกระเป๋าเดินทางหนังสีน้ำตาลหรือกระเป๋าผ้า ไม่มีกระเป๋าล้อลากแบบทุกวันนี้ การบินไทยเที่ยวบินไปฮ่องกงเวลา 9 โมงเช้า ผมเช็คอินที่เคาน์เตอร์ พนักงานสาวใส่ชุดไทยสีม่วง ผมเกล้าสวย ยิ้มสุภาพ ตรวจหนังสือผ่านแดนอย่างละเอียด แล้วมอบบัตรขึ้นเครื่องให้ เชิญขึ้นเครื่องที่ประตู 3 ค่ะ เวลา 8 โมงครึ่ง ผมนั่งรอในห้องโดยสาร มีคนไม่มาก บางคนอ่านหนังสือพิมพ์มติชน สยามรัฐ บางคนสูบบุหรี่โกรงทิพย์ในยุคนั้นสูบได้ในสนามบิน บางคนคุยกันเบาๆ ผมได้ยินกลุ่มหนึ่งพูดภาษากวางตุ้ง พูดถึงเติ้งลี่จิน คุณไปดูด้วยหรือ ใช่ ตั๋วซื้อไว้นานแล้ว รอวันนี้มา 3 เดือน เธอร้องเพลง 月亮代表我的心 ได้ไพเราะจริง ไม่ใช่แค่เพลง มันคือความรู้สึก
ผมยิ้มเงียบๆ รู้สึกดีใจที่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ เครื่องบินโบอิ้ง 737-200 ของการบินไทยขึ้นสู่ท้องฟ้า ที่นั่งเป็นผ้าสีน้ำเงิน มีกระเป๋าเล็กๆ ใส่นิตยสารและป้าย safety card ผมนั่งริมหน้าต่าง มองลงไปเห็นกรุงเทพเล็กลงทีละนิด แม่น้ำเจ้าพระยาคดเคี้ยวเหมือนสายริบบิ้น วัดทองเป็นประกายในแสงแดด บนเครื่องแอร์โฮสเตสใส่ชุดไทยสีม่วง แจกหนังสือพิมพ์ มี Bangkok Post The Nation หนังสือพิมพ์จีน แจกเครื่องดื่ม น้ำส้ม กาแฟ ชา และอาหารกล่อง มีข้าวผัดกุ้ง แซนด์วิชไข่ และผลไม้ มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแต่ท้องฟ้าสีฟ้าและเมฆขาว บนเครื่องไม่มีหน้าจอ ไม่มีเพลง มีแต่เสียงเครื่องยนต์และเสียงคนคุยกันเบาๆ ใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที เมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับ ผมมองเห็นฮ่องกงจากบนฟ้า ตึกสูงเรียงรายแน่นขนัด เรือใหญ่เล็กลอยอยู่ในอ่าววิกตอเรีย ภูเขาสีเขียวอยู่เบื้องหลัง ทุกอย่างดูแออัดแต่มีชีวิตชีวา เครื่องบินลงจอดที่สนามบินไคถัก ซึ่งในยุคนั้นยังใช้รันเวย์เดิมที่อยู่ใกล้ตัวเมืองมาก ผมเดินออกจากเครื่อง อากาศร้อนชื้น มีกลิ่นทะเลปนกลิ่นน้ำมันเครื่องบิน ผ่านจุดตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่พูดภาษากวางตุ้งเร็วมาก แทบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ออกมานอกสนามบิน แท็กซี่สีแดงเขียวโตโยต้าคราวเรียงรายรอคนโดยสาร ผมขึ้นคันหนึ่ง บอกชื่อโรงแรมเล็กๆ ในจิมซามซุย คนขับพยักหน้าวิ่งออกจากสนามบิน รถแท็กซี่วิ่งผ่านถนนที่แคบ ตึกสูงทั้งสองฝั่งเรียงชิดกัน ป้ายร้านค้าภาษาจีนเรืองแสงสีต่างๆ แม้จะยังเป็นเวลากลางวัน เสื้อผ้าตากอยู่ที่ระเบียง คนเดินพลุกพล่าน รถวิ่งแซงกันอย่างชิดเฉียด เสียงแตรดังไม่ขาดสาย ฮ่องกงในยุค 1982 เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพลัง คนพูดเร็ว เดินเร็ว ทำงานเร็ว แต่ก็ยังมีความเป็นจีนดั้งเดิมอยู่ มีศาลเจ้าเล็กๆ แทรกอยู่ระหว่างตึกสูง มีร้านน้ำชาเก่าแก่ที่คนนั่งเต็ม มีกลิ่นอาหารจากร้านติ่มซำลอยมา โรงแรมที่ผมพักชื่อว่ามิราดอร์แมนชั่น เป็นตึกเก่าที่มีโรงแรมเล็กๆ หลายแห่งอยู่ในภายใน ห้องขนาดเล็กแต่สะอาด มีเตียงเดี่ยว โต๊ะเล็กๆ ห้องน้ำอยู่ข้างใน หน้าต่างมองเห็นตึกอีกตึกหนึ่งห่างแค่ไม่กี่เมตร ผมวางกระเป๋า อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วออกไปเดินในเมือง ถนนเนทันโรดเป็นถนนใหญ่ที่พลุกพล่านที่สุด มีทั้งร้านค้า ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ และร้านขายเทปเพลง ผมเข้าไปในร้านเทปเพลงหนึ่ง มีเพลงเติ้งลี่จินเรียงเต็มชั้น ทั้งเทปคาสเซ็ต TDK Maxwell และแผ่นเสียง LP พนักงานร้านเป็นหญิงสาววัย 20 ต้นๆ พูดกวางตุ้งคล่อง พอรู้ว่าผมมาดูคอนเสิร์ต เธอยิ้มกว้าง คุณโชคดีมาก เธอไม่ค่อยจัดคอนเสิร์ตบ่อย บัตรหมดเร็วมาก คนรักเธอเยอะ ตั้งแต่ฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น ทุกคนรักเธอ
ตอนเย็นผมกินข้าวที่ร้านติ่มซำเล็กๆ ใกล้โรงแรม สั่งฮะเก๋าซาลาเปา ขาหมูนึ่ง และน้ำชาปูเอ๋อร้อนๆ ร้านเต็มไปด้วยผู้คน มีทั้งคนทำงาน นักเรียน และครอบครัว ทุกคนคุยกันเสียงดัง หัวเราะกัน บรรยากาศอบอุ่น นั่งโต๊ะข้างๆผม เป็นคู่สามีภรรยาสูงอายุ พวกเขาพูดภาษากวางตุ้ง ผมได้ยินว่าพวกเขาก็จะไปดูคอนเสิร์ตเหมือนกัน ผมฟังแล้วอมยิ้ม เพลงของเติ้งลี่จิน มันไม่ใช่แค่เพลง มันเป็นความทรงจำ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของผู้คน เป็นสะพานเชื่อมหัวใจ เวลา 18.30 น. ผมออกจากโรงแรม มุ่งหน้าไปยัง Hong Kong Coliseum สนามกีฬาในร่มที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อปี 1983 แต่คืนนี้ 9 มกราคม 1982 เป็นหนึ่งในคืนพิเศษแรก ๆ ที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาที ท้องฟ้าค่อยๆ มืดลง ไฟป้ายร้านค้าเริ่มสว่างขึ้น ป้ายนีออน ซานโย โซนี่ เซโก กระพริบสีสัน เมื่อเดินใกล้โคลิเซียม ผมเห็นผู้คนเดินทางมาจากทุกทิศทาง มีทั้งหนุ่มสาว คนวัยกลางคน และผู้สูงอายุ ทุกคนแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ต เสื้อสูท ผู้หญิงใส่ชุดเดรส หรือชุดกระโปรงสีพาสเทล บางคนถือดอกไม้ บรรยากาศเงียบกว่าคอนเสิร์ตทุกวันนี้มาก ไม่มีใครกรีดร้องหรือวิ่งเล่น ทุกคนเดินด้วยความตั้งใจ ด้วยความนับถือ
ป้ายโปสเตอร์ขนาดใหญ่ติดอยู่หน้าโคลิเซียม เป็นรูปเติ้งลี่จินยิ้มอ่อนๆ สวมชุดกี่เพ้าสีชมพูอ่อน ผมยาวเกล้าเรียบร้อย สายตาอ่อนโยน ข้างบนเขียนภาษาจีน เติ้งลี่จินเหยียนช่างห้วย 1982 หรือเติ้งลี่จินคอนเสิร์ต 1982 ผมยืนมองอยู่นาน ถ่ายรูปไว้หลายมุม ข้างๆ มีคนขายโปรแกรม ผมซื้อมาเล่มราคา 10 เหรียญฮ่องกง เมื่อเข้าไปในฮอลล์บรรยากาศเงียบกว่าข้างนอกอีก ไฟสลัวสลัวๆที่นั่งเรียงเป็นชั้นๆ เวทีอยู่กลาง มีไฟสปอตไลท์ส่องลงมา มีจอใหญ่อยู่ด้านหลังเวที ในยุคนั้นจอยังไม่ใหญ่แบบทุกวันนี้ ผมนั่งที่นั่งของผม แถว K เบอร์ 18 มองไปรอบๆ ที่นั่งเต็มเกือบหมด ทุกคนนั่งเงียบ บางคนอ่านโปรแกรม บางคนพูดกันเสียงเบา บางคนหลับตาพักผ่อน บางคนมองไปที่เวทีด้วยสีหน้าตั้งตารอ ผมนั่งข้างๆ กับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง เขาสวมแว่นตา ถือโปรแกรมในมือ เขาหันมาทักผมเป็นภาษากวางตุ้ง มาจากไหน ผมตอบ จากไทยครับ ไกลมาก เขาพยักหน้า แต่คุณมาถูกแล้ว เธอคือนักร้องที่ดีที่สุดในยุคนี้ คุณฟังเธอมานานแค่ไหนครับ ตั้งแต่ปี 1970 ตอนนั้นเธออายุแค่ 17 ผมได้ยินเพลงเชียนแหย่นวานหยื่อครั้งแรก ตั้งแต่นั้นมาก็ฟังเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ เวลา 20 นาฬิกาตรง ไฟในหอลับลงทีละดวง ทีละดวง จนเหลือแต่แสงจากเวที คนในหอเงียบกริบ ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีแต่เสียงหายใจของคนนับพันที่กำลังรอคอย ดนตรีเริ่มบรรเลง เบาๆ ช้าๆ เป็นทำนองที่คุ้นหู เป็นเพลงเสี่ยวเฉิงกู้ชื่อ หรือเรื่องราวเมืองเล็ก แล้วม่านก็เปิด เติ้งลี่จินเดินออกมาจากฝั่งซ้ายของเวทีอย่างช้าๆ เธอสวมชุดกี่เพ้าสีฟ้าอ่อน ปักลายดอกไม้สีขาว ผมยาวสีดำเกล้าเรียบร้อย ใบหน้าเนียนสว่าง รอยยิ้มอ่อนๆ แต่อบอุ่น สายตาที่มองมาที่ผู้ชมด้วยความอ่อนโยน เธอไม่ได้วิ่งเข้ามา ไม่ได้โบกมือแรงๆ ไม่ได้ทำอะไรอลังการ เธอแค่เดินมาช้าๆ ยืนกลางเวที จับไมค์โค้งคำนับแบบไง แล้วเริ่มร้องเพลง เสียงของเธอนุ่ม ใส ไม่ได้ดังมาก ไม่ได้แหลมมาก แต่มันแทรกซึมเข้าไปในหัวใจ ทุกคำที่เธอร้องชัดเจน มีน้ำหนัก มีความหมาย เธอไม่ได้เคลื่อนไหวมาก ไม่ได้เต้นหรือวิ่งไปมาบนเวที เธอแค่ยืนตรง บางครั้งก็เดินช้าๆ บางครั้งก็หันไปมองผู้ชมด้านนั้นด้านนี้ แล้วก็ยิ้มเบาๆ ทั้งฮอลล์เงียบราวกับเวลาหยุดนิ่ง ไม่มีใครพูด ไม่มีใครลุกเดิน ทุกคนนั่งฟังอย่างตั้งใจ สายตาจับจ้องไปที่เวที มือบางคนประสานกัน มือบางคนเช็ดน้ำตา บางคนหลับตาพักผ่อน บางคนมองไปที่เวทีด้วยสีหน้าตั้งตารอ ผมนั่งฟังจนลืมหายใจ เธอร้อง 月亮代表我的心 เธอร้อง 甜蜜蜜 เธอร้อง 我只在乎你 เธอร้อง 雪中情 เธอร้อง ฉางหวน ทุกเพลงเหมือนเล่าเรื่องราว เหมือนสะท้อนความรู้สึกที่ฝังอยู่ลึกๆในหัวใจของทุกคน ความคิดถึง ความรัก ความเหงา ความหง เธอพูดกับผู้ชมเป็นครั้งคราว เสียงนุ่ม สุภาพ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ ขอบคุณที่ยังจำฉันได้ ฉันร้องเพลงเพื่อทุกคน เพื่อทุกหัวใจที่กำลังฟังอยู่
เสียงปรบมือดังขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ปรบมือแบบคอนเสิร์ตทั่วไป มันเป็นเสียงปรบมือที่มีความเคารพ มีความซาบซึ้ง มีความขอบคุณ ระหว่างการแสดง ผมสังเกตผู้คนรอบๆตัว คู่สามีภรรยาสูงอายุที่นั่งด้านหน้า พวกเขาจับมือกันตลอด มองหน้ากันบ้าง มองเวทีบ้าง ยิ้มให้กันเบาๆ และผมแค่นั่งเงียบๆฟังเธอร้องเพลง รู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมา ทั้งการทำงานหนัก การเก็บเงิน การเดินทางไกล มันคุ้มค่าทั้งหมด หลังจากร้องเพลงไปหลายเพลง เธอพูดขึ้นอีกครั้ง เพลงสุดท้ายที่ฉันอยากร้องให้ทุกคนฟัง เป็นเพลงที่ฉันชอบมาก เพลงนี้พูดถึงการอำลา พูดถึงความหวัง และพูดถึงการรอคอย เพลง 何日君再来 วันไหนเธอจะกลับมา ดนตรีเริ่มบรรเลง ช้าๆ ไพเราะ เธอร้องด้วยเสียงที่ลึกซึ้งกว่าเพลงอื่นๆ ราวกับกำลังสื่อสารอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือคำพูด แปลว่า ดอกไม้สวยไม่บานตลอดไป ทิวทัศน์ดีไม่อยู่ตลอดกาล คืนนี้หลังจากจากกัน วันไหนเธอจะกลับมา น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อย ผู้ชมหลายคนเริ่มร้องตามเบาๆ ไม่ใช่ร้องดัง แต่ร้องจากใจ เหมือนกำลังส่งคำอำลา กำลังส่งความรัก กำลังส่งความขอบคุณ เมื่อเพลงจบ เธอโค้งคำนับลึกๆ ยิ้มให้ผู้ชมอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข 我爱你们 ฉันรักทุกคน แล้วเธอก็เดินออกจากเวทีช้าๆ เหมือนตอนที่เดินเข้ามา ไม่รีบร้อน ไม่โอ้อวด
ฮอลล์เงียบไปสักพัก ก่อนที่เสียงปรบมือจะดังขึ้นเป็นระลอกระลอก ไม่ใช่เสียงปรบมือแบบตื่นเต้น แต่เป็นเสียงปรบมือที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ความขอบคุณ และความเคารพ ไฟเปิดขึ้นช้าๆ ผู้คนเริ่มลุกขึ้นยืน แต่ไม่มีใครรีบออก ทุกคนยืนอยู่กับที่ ปรบมือต่อไป บางคนยังคงเช็ดน้ำตา บางคนกอดกัน บางคนแค่ยืนเงียบๆ เหมือนยังไม่พร้อมที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติ ผมเดินออกจาก Hong Kong Coliseum พร้อมกับผู้คนนับพัน
วันนี้เมื่อผมนั่งเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง ผมก็รู้ดีว่าโลกเปลี่ยนไปมากแล้ว ตอนนี้เราฟังเพลงได้ทันทีจากมือถือ เราดูคอนเสิร์ตได้จากทั่วโลกผ่านหน้าจอ เราไม่ต้องรอ ไม่ต้องเก็บเงิน ไม่ต้องบินไปไหน แต่บางอย่างมันไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกตอนที่นั่งรอในฮอลล์ เสียงหายใจของคนนับพันที่เงียบพร้อมกัน รอยยิ้มที่เธอยิ้มให้เราแม้จะห่างกันหลายสิบเมตร และความรู้สึกที่เราอยู่ที่นั่นจริงๆ ไม่ใช่ดูผ่านหน้าจอ ยุคนั้นช้า แต่เราจดจำทุกวินาที ยุคนั้นยาก แต่เราเห็นคุณค่าของมัน ยุคนั้นเงียบ แต่เราฟังกันจริงๆ ผมเก็บเทปคาสเซ็ตเหล่านั้นไว้จนทุกวันนี้ แม้จะฟังไม่ได้แล้วเพราะไม่มีเครื่องเล่น แต่ผมก็ไม่ทิ้ง เพราะมันไม่ใช่แค่เทป มันคือตั๋วเครื่องบิน มันคือบัตรคอนเสิร์ต มันคือความทรงจำที่จับต้องได้ นั่นคือพลังของเพลง นั่นคือพลังของยุคสมัย และนั่นคือพลังของเติ้งลี่จิน ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ และบอกผมในคอมเมนต์ได้เลยว่า คุณมีความทรงจำในยุคไหน หรือนักร้องคนไหนที่อยากให้ผมเล่าในตอนต่อไป